แล้วเล่มแดงกลับไหมเล่มแดงกลับเลย
เอาเอา เอาเล่มแดง เดี๋ยวหนูเปลี่ยนป้ายขาว เดี๋ยวไปเปลี่ยนป้ายก่อนเนาะมาเปลี่ยนป้ายขาววันนี้เฮงเฮงรวยรวยๆเออจะเปิดได้ไหมเนี่ย อารมณ์ของการเลือกใช้รถกระบะแล้วมาใช้เซเลเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกขับคนละ feel คนละอารมณ์แต่ว่าถ้าจะเอาแบบเท่ารถกระบะเลยมันก็ไม่ได้แต่ว่าก็ถ้าใช้ภายในเมืองอะไรก็ได้อยู่นะ
คนละอารมณ์ อ่าค่ะ
อ่าโอเค
เมื่อสักครู่นี้สอบถามว่าไปพี่วิ่งไปถึงบุรีรัมย์
ใช่
อ่า กี่รอบแล้วนะคะ
ประมาณสามรอบแล้วนะ
สามรอบแล้ว เออประหยัดน้ำมันแค่ไหนคะอัตราการเร่ง
ได้ถังหนึ่งถึงสบายเลย
ถังหนึ่งถึงสบายเลยนะคะ
อ่าอ่า
เออ ถังหนึ่งแล้วเวลาขับไปใกล้ๆรถสิบล้อที่เขาชอบพูดว่ามันดูดไหมมันดูดไหม
อ๋อไม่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 มีแกว่งเลยนะผมว่า
ไม่มีแกว่งเนาะเออรถ
ครับ ไม่มีไม่มี
ไม่มีแกว่งค่ะ ไม่มีแกว่งค่ะ อ่า แล้วก็เต็มถังวิ่งถึงบุรีรัมย์
ใช่เหลือนะเหลือ
เหลือเหลือใช่ไหมบุรีรัมย์นี่มันกี่ร้อยโลนะคะ
เหลือ ประมาณสามร้อยกว่าโลนะสามร้อยกว่าโล
เออสามร้อยกว่านะคะ
ครับผม
คันนี้เป็นไม้ไปเลยไหมคะ
อ๋อก็ขับ <laughs> เดี๋ยวก็ออกต่างจังหวัดแต่ก็ไม่ค่อยได้ขับไปบ่อยๆปกติก็จะขับไปไกลๆแค่นั้นแต่ว่าพอมานี่ก็ปุ๊บโอเคประหยัดเยอะ
เออ ประหยัดเยอะกว่าเลยใช่ไหมคะ
ครับครับประหยัดเยอะกว่า
เออ ก็คือว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก็บไว้เลยค่ะจอดจอดนิ่งไว้เลย
อ่า
ใช้เซเลริโอเราเป็นหลักเลยนะคะ
อ่า ใช่พอในเมืองวิ่งในเมือง
เออ สบายมากเลยค่ะ
สบายสบายเพราะจากจากบ้านผมห่างจากที่ทำงานนี่ก็ประมาณสักยี่สิบกว่าโลไปกลับ
เอ่อไปกลับมาค่ะ
นะฮะ
แล้วขออนุญาตสอบถามอะชอบเจ้าเซเลริโอนี้ตรงไหนบ้างคะ
ครับอ่าคล่องประหยัด
ห้องประหยัดนะ
แล้วก็อ่าอันดับแรกก็ประหยัดก่อนและความคล่องตัวในเมืองก็โอเคใช้ได้อยู่
อ่า อ่า
นะครับผม
ค่ะ แล้วเอ่อด้วยอารมณ์ของเราเนาะคันนี้ก็ยังผ่อนอยู่ อันนี้ก็ยังผ่อนอยู่
ฮะ
อ่าเนาะสองคันค่ะพี่จัดสองคันเต็มๆเลยแต่ว่าด้วยด้วยกระบะเนาะค่าใช้จ่ายมันก็อาจจะสูงกว่าตัว
ใช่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 
เซเลริโอเออ
แน่นอน
ก็เลยแบบว่าเออเลือกรถรุ่นนี้ให้มาใช้งานแทนนะคะ เออ
อ่าฮะ
ก็วันนี้ก็มาเปลี่ยนป้ายให้ลูกค้าซึ่งเป็นวันดีมากเลยนะ วันนี้วันที่ 16 นะคะ 106 หนึ่งศูนย์หก
ขอขอให้เฮงขอให้เฮง
ขอให้เองนะคะ คันนี้นะคะนำโชคให้ลูกค้าตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลยนะคะ เออ ตั้งแต่ป้ายแดงมารู้สึกว่าอืมได้ได้ได้มาพอสมควรนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อมรมาก ๆ เลยนะคะสำหรับอืมให้การให้ชนบริการเนาะ
ครับผม
อ่าค่ะ วันนี้ก็เปลี่ยนป้ายเสร็จเรียบร้อยให้ป้ายภาษีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะมีภารกิจต่ออีกทีนะคะ
อ่าครับ
ต้องขอบคุณพี่อมรนะคะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าหากว่าสนใจพี่อมรติดต่อชนทางด้านไหนคะ
อ๋อทาง Facebook
อ่า
นะฮะนะ
ติดต่อทาง Facebook นะคะ หรือช่อง YouTube เซลล์สายชนได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0895295600 หรือ add ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ อ่า
โอเคครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่ ค่ะ